สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แจ้งซักซ้อม แนวทางปฏิบัติในการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอา ในรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ ซึ่งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเขาได้แจ้งไปยังกองทุนต่างๆนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากองทุนตำบล หรือกองทุนสปสช.ตำบลนะครับ ทีนี้ในปีงบประมาณ 2566 เนี่ยเขามีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรนะครับ ในข้อ1เนี่ยนะครับ การบันทึกข้อมูลเนี่ยการบันทึกข้อมูลเขาให้บันทึกข้อมูลในโปรแกรมบริหารจัดการกองทุน โดยใช้โปรแกรมใหม่ ก็คือที่เว็บไซต์ chf.nhso.go.th เท่านั้น ตามหน้าจอนี้นะครับ โดยโปรแกรมเนี่ย ในการบริหารจัดการใหม่เนี่ยเขาเริ่มใช้งานมาตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 แล้วนะครับ ทีนี้กรณีถ้าโปรแกรมยังใหม่เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานได้ก่อนวันที่ 25 ตุลาคม 65 ก็ให้ดำเนินการเบิกจ่ายผ่านระบบเอกสารแบบมือไปก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อโปรแกรมใช้งานได้ตามปกติเนี่ยก็ให้นำมาบันทึกการเบิกจ่ายในระบบเนี่ยให้ครบถ้วนต่อไปนะครับ 2เนี่ยการจัดทำแผนการเงิน แผนสุขภาพ โครงการให้ดำเนินการผ่านโปรแกรมบริหารจัดการกองทุนโปรแกรมใหม่เท่านั้นนะครับ ทั้งนี้เนี่ย ให้ยกเลิกการจัดส่งแผนงาน โครงการที่เป็นเอกสารมาที่สปสช.เขต ก็คือท่านไม่ต้องส่งเอกสารไปที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพเขตแล้วนะครับ ให้ดำเนินการผ่านโปรแกรมบริหารจัดการกองทุนโปรแกรมใหม่เท่านั้น ต่อมาในข้อ3เนี่ยการบันทึกข้อมูลในโปรแกรมบริหารจัดการกองทุนโปรแกรมใหม่ ให้ดำเนินการตามคู่มือการใช้งานระบบสารสนเทศนะครับ 4เนี่ยกรณีคณะกรรมการเห็นชอบ อนุมัติแผนการเงิน แผนสุขภาพชุมชน และโครงการแล้ว และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการบันทึก ข้อมูลในระบบใบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำนักงานก็จะโอนเงินงบประมาณให้กับกองทุนทุก วันที่ 15 ตั้งแต่รอบ 16 ตุลาคม 2565 ถึงรอบ 31 มีนาคม 2566 ต่อมาในข้อ 5 กรณีท้องถิ่นใดมีเงินกองทุน คงเหลือมากกว่า 1 เท่าของรายรับ ของกองทุนหลักประกันสุขภาพตามข้อ 7 วรรค 1ของปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ย สำนักงานก็อาจจะงด นะครับงดการสมทบเงินให้กับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งนั้น นะครับและท้องถิ่นเนี่ย ก็งดสมทบเงินตามข้อ 7 วงเล็บ 2 ของปีงบประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเงิน เหลือมากกว่า1เท่าของรายรับนะครับ โดย ให้ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณจากเงินคงเหลือของกองทุน ที่เหลือตรงนั้นไปก่อนนะครับ ต่อมาในข้อ6เนี่ยการตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนประชากรและก็งบประมาณ บันทึกจำนวนประชากรในระบบจัดการกองทุนโปรแกรมใหม่ กรณีอบต.หรือเทศบาลไม่เห็นชอบจำนวนประชากรและงบประมาณที่ได้รับจัดสรรเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งหนังสือขออุทธรณ์มาที่สปสช.เขตได้นะครับ ซึ่งจำนวนประชากรที่ใช้ในการจัดสรร ก็ประกอบไปด้วยผู้มีสิทธิ์บัตรทองสิทธิประกันสังคมสิทธิข้าราชการและสิทธิอื่นๆในพื้นที่ ซึ่งสปสช.เนี่ยเขามิได้ใช้จำนวนประชากรตามทะเบียนราษฎร์ในการจัดสรรงบประมาณนะครับ เขาจะจัดสรรมาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยผู้มีสิทธิ์บัตรทองสิทธิประกันสังคมสิทธิข้าราชการนะครับ ต่อมาในข้อ7กองทุนที่ใช้สมุดบัญชีของธนาคารอื่นที่ไม่ใช่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ขอให้ดำเนินการเปลี่ยนบัญชีเป็นบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเท่านั้นและแจ้งส่งสำเนาบัญชีเนี่ยให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตทราบ ภายในวันที่30ตุลาคม 2565 8. ให้ตรวจสอบวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการกองทุนซึ่งจะครบการอยู่ในตำแหน่งเนี่ยคราวละ4ปี นะครับครบวาระการดำรงตำแหน่ง4ปีนับแต่วันที่ออกคำสั่งแต่งตั้งโดยขอให้ท้องถิ่นดำเนินการคัดเลือกคณะกรรมการตามประกาศสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือกกรรมการในคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พุทธศักราช 2561 นะครับ 9. กรณีคณะกรรมการครบวาระ4ปีแล้วเนี่ยหากยังไม่ได้มีการดำเนินการคัดเลือกคณะกรรมการขึ้นใหม่ ให้คณะกรรมการซึ่งพ้นจากตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่ากรรมการซึ่งได้รับการคัดเลือกขึ้นใหม่เข้ารับหน้าที่แต่ต้อง ไม่เกิน90วันนับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่งนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือแนวทางในการ ดำเนินการกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่หรือกองทุนตำบล นะครับประจำปีงบประมาณ 2566 นั่นเองนะครับ